สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาระหว่างบ้านแสงนะครับตำบลเมืองแคน ไปยังบ้านดวนน้อยก็ตำบลเมืองแคนเช่นกันนะครับ ดูทุ่งนานะครับ ทุ่งนาเขียวขจีทีเดียวนะครับ ข้าวเขียวขจีเลยนะครับคุณผู้ชม ดูสองข้างทางนะครับ ทุ่งนานี้เขียวขจีแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สองฝากฝั่งถนน ข้าวงามมากนะครับคุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ นะครับนี่สวยงามเลยนะครับ บรรยากาศ
มากที่สุดในประเทศไทย
นี่ครับนี่คุณผู้ชมดูข้าวนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็พาทุกท่าน มาชมบรรยากาศของ ทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะครับ ระหว่างบ้านแสง มุ่งหน้าไปยังบ้านดวนน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของ ตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เลี้ยวซ้ายกันตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะลงไปยัง ทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับผมไปดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นทุ่งนาข้าวนะครับ ที่เขียวขจีมากนะครับ คุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ นะครับ วันนี้ศรีสะเกษ Channel นะครับ มื้อนี้ศรีสะเกษ Channel นะครับพาทุกท่านนะครับลงทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาเขานะครับ ที่เขียวขจีนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นพื้นที่บริเวณของบ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศนะครับ มาชมบรรยากาศ ทุ่งนากันนะครับมื้อนี้ครับ วิดีโอกะสีสะเทือนในนิดนึงนะครับ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ แต่ว่า ทุ่งนาเขียวขจีก็สวยงามทีเดียวนะครับ ดูสองข้างทางนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชม นี่คือทุ่งนาของบริเวณระหว่าง บ้านแสงมุ่งหน้าไปยังบ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ สวยงามจริง ๆ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่ครับสวยงามครับคุณผู้ชมดูข้าวนะครับ ข้าวสวยงามจริงๆนะครับ เขียวขจีเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ